สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ นี่ก็จะมารีวิวว่าอย่างเวลา เอ่อเข้ารหัสภูชามาครับ ถ้ามี รายได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นจดหมายใหม่หนึ่งฉบับไปประมาณนี้ หรือว่ากี่ฉบับก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเปิดอ่านแล้วก็ให้ลองดูนะครับว่าคืออะไร อันนี้ก็จะขึ้นมาว่า ได้รับค่าคอมมิชชั่น Unilevel จำนวน สิบ บาท จากการขึ้นตำแหน่ง Star หนึ่งของรหัส สองสองศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้า ชั้นที่ เจ็ด นะครับ ก็ เนี่ยมันก็จะ โชว์ว่าเรา มีรายได้ยังไงยังไงยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างตัวนี้ภูชาผมก็ ลง Star สี่ขึ้น Star ห้าไปเลยนะครับ ก็ ก็เหมือนกับว่าเป็นเสือนอนกินนะครับ ถ้า ถ้าเรา พอมีงบนะครับ เพราะว่า เอ่อบริษัทเพิ่งจะเริ่มนะครับ ได้แค่ เอ่อ ยังไม่เต็มเดือนนะครับ ก็จะเต็มเดือนจริงๆก็วันที่เก้านี้นะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นที่ซื้อซื้อหนึ่งขึ้นสองซื้อสองขึ้นสามซื้อสามขึ้นสี่แล้วก็ซื้อสี่ขึ้นห้าเนี่ย จะหมดโปรโมชั่นในวันที่เจ็ดเดือนนี้แล้วนะครับเจ็ดสิงหานะครับ ใครที่สนใจที่จะ เอ่อซื้อ สินค้าครั้งเดียวแล้วก็รอรับรายได้ตลอดไปนะครับ ท่านก็ แค่ คลิกลิงก์สมัครนะครับ แล้วก็ ไปแนะนำคนให้ครบสองคนก่อนนะครับ แนะนำคนสองคนทำยังไง ท่านก็คัดลอกลิงก์ของท่านนะครับ คัดลอกลิงก์ ทำยังไงใช่ไหมครับ ไปที่แดชบอร์ดนะครับ นี่นะครับ ลิงก์ขยายสายงาน ท่านกดไปที่คัดลอกนะครับ อ่าผมกดให้ดู มันจะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จ กดตกลง แค่นี้เองนะครับ มันก็เราก็จะได้ลิงก์ขยายสายงานแล้วนะครับ แล้วในกรณีที่ท่านลงสี่ดาวอัพห้าดาว ท่านสามารถที่จะ ขอเว็บขยายงานได้ฟรีนะครับ ในเฉพาะทีมของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ คงจะมีรายละเอียด ที่ผมจะต้องการแนะนำประมาณนี้นะครับ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องสินค้าอีกสักสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีในสินค้าที่เป็นเขาเรียกว่าพูเดล่านะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อตัวที่เขาเรียกว่าเอ่อ สเต็มเซลล์นะครับ ก็ จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็มีเอ่อ ช่วยเรื่องของเส้นเลือดขอดโรคหัวใจ คอลลาเจนเสริมสร้างคอลลาเจนนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการภูมิแพ้นะครับ บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยอะไรนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก สารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะมีสบู่นมข้าวนะครับ กาแฟดริปนะครับ แล้วก็มีกาแฟกระชายพัด อันนี้ผมซื้อตัวนี้ สามสิบห้ากล่องเพื่อที่จะขึ้นตำแหน่งนะครับ แล้วก็ สบู่หนึ่งก้อนนะครับ ก็ ไอ้กาแฟนี่ผมกินตอนแรกก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้นนะครับ แต่ผมพอผมกินไปหมดกล่องแล้วก็กินกล่องต่อไปก็อร่อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นี่ช่วยให้หลับดีมากนะครับ ผมก็อยากจะตั้งชื่อว่ากาแฟหลับปุ๋ยนะครับ เพราะว่า เอ่อก่อนหน้านี้ผมนอนยากกว่านี้เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้นี่นอนบางทีวันหนึ่งสองสามเวลาเลยนะครับ ก็ นอนแล้วมันก็เรียกว่าบางทีเราไม่บังคับไม่ให้นอนมันก็นอนนะครับ คือ คือมันมันมันช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลายแล้วทำให้หลับนะครับ อีกตัวนี้ก็จะเป็นลูทีนนะครับ ก็จะเป็นสารที่ ช่วยบำรุงสายตานะครับบำรุงดวงตานะครับ อันนี้ก็กระชายขาวสกัดนะครับ ก็ มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ